สวัสดีครับสวัสดียามเช้า ยินดีต้อนรับ อยู่กับช่องตามอดั้มซิ่งครับผม สวัสดี เอฟ ดี เอฟ ซี แฟนเพจชาว YouTube เอ่อแฟนเพจ ตามอดั้มซิ่งด้วยครับผม น้ำแรงจริงๆครับเนี่ย จะท่วมเหล็กแล้วครับผม น้ำไหลเชี่ยวมาแบบ แรงจัด ถ้าไม่ทำไม่ทางสะพานนี้นะครับ รถ รถสัญจรน่าจะ วิ่งไม่ได้ครับผม อยู่ครับ ไหลแรงจริงๆครับพี่น้อง อันตรายมากนะครับนี่ ห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดครับ น้ำไหลแรงครับ จาก องค์การบริหาร ส่วนตำบลตรมไพรครับ หว่านปลาแต่เช้านะครับ น้ำล้นนี้จะไหลไป ห้วยลำพอกครับผม ไปทางตลาด ของอำเภอครับ ไหลไปนู่นครับ เส้นทางนี้สำโรง สำโรง สำโรงตรมไพรครับ ไหลแรงจริงครับพี่น้องโอ้ย ตอนนี้ก็ท่วมทุกพื้นที่ครับ ฝนตกติดต่อกัน สองสามวันครับ ตรงนี้เป็นทางเก่าครับทางเก่า ตรงนี้เป็นทางเก่า สี่ห้าปีที่แล้วครับ แต่ก่อนเดินมา รถจะมาฝั่งนี้ครับแต่ก่อน แล้วก็ เวลาน้ำ น้ำมาแรงนะครับขึ้น ขึ้นไม่ได้ครับนี่ครับ เป็นทางเก่าน้ำล้นเก่าครับ น้ำไหลแรงมากเลยครับนี่ ผักตบชวาไปหมด โอ้ มองไม่เห็นพื้นเลยครับเนี่ย แรงมากเลยครับ ท่วมทุกพื้นที่ครับพี่น้องนี่ ไหลเชี่ยวมาเลยครับ น้ำแรงจัด แต่ก่อนฝั่งนี้เป็นผักตบชวาเยอะครับแต่ก่อน ไหลไป ไหลไปตามน้ำครับ บรรยากาศดีมากเลยครับนี่ ทีนี้น้ำมาแรงมากครับทีนี้ ทุกพื้นที่ครับ ท่วมหนักมากครับ นี่เป็นเขตสุรินทร์ครับ ถ้าสุรินทร์ท่วมนะครับ ที่อื่นไม่เหลือครับพี่น้อง ท่วมหนัก เออถ่ายให้ท่าน เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม เขต พื้นที่อำเภอศรีขอรภูมิ นี่ครับ น้ำไหลแรงจริงๆครับผมพี่น้อง อันตรายมากครับ ปลาน่าจะไหลไปตามน้ำหมดเลยครับนี่ น้ำแรงขนาดนี้ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ